คำเตือน รายการนี้อาจจะมีเนื้อหาไม่เหมาะสม เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วย ด้วย ด้วย ด้วย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เรามาอยู่ที่ร้าน N เจริญเทอร์โบแต่วันนี้เราจะมาทำอะไรที่ร้านนี้ เดี๋ยวเราจะให้ทีมงานไปถ่ายทำดูรอบๆร้านทีว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรดีนะ
วันนี้นะครับหมวยวาก็พามาอยู่ที่ร้านเอ็นเทอร์โบแล้วครับผม วันนี้ก็มาอยู่ collab ช่องนี้นะครับผมช่องวาวาโปรดักชั่นนะครับผมจากที่เราถ่ายคลิป ช่องถ่ายไปเรื่อยไปแล้วนะครับ
อะไรนะช่องทำไปเรื่อย
วันนี้ก็พามาเสริมหล่ออุปกรณ์ของทางร้าน N เจริญเทอร์โบอีกหนึ่งชิ้นนะครับผม และจะพามาทดสอบรถกันนะครับผมวันนี้ครับ รถที่ทดสอบก็คือรถ เอช วัน Hyundai แล้วผม เป็นรถของทีมงานวาวาโปรดักชั่นนะครับผมจริงไหมครับวา
ใช่ใช่ใช่
ใช่เราจะมาทดสอบแล้วใส่อุปกรณ์ยังไง เดี๋ยวไปรับชมดีกว่า เดี๋ยวให้เชิญเจ้าของร้านเข้ามาร่วมเข้าเข้ามาคุยนะครับว่าการใส่เป็นยังไง โอเคครับมารับชมที่ทางร้าน N เจริญเทอร์โบแล้วนะครับ
อ่า
ผมก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับนี่ครับ ท่อ แทน อินเตอร์ตัวเก่าใช่ไหมพี่
ครับ
ใช่ มันเป็นยังไงพี่
อ่าสวัสดีครับผมจากผมอ่าหลานนายเอ็นนะครับผมอ่าวันนี้ผมก็จะมาอธิบาย
ครับ
อ่าท่ออินเตอร์ครับว่าไอ้ท่อยางกับ กับท่อดัดทราย
ครับ
แล้วก็ ท่อเนียมควันเนี่ย มันต่างกันยังไง
ครับ
ครับผม อย่างอย่างอ่าท่อเนียมควันเนี่ยครับ อ่าของเขาจะ เป็นรูปแบบนี้ครับ
ครับผม
มีการตัดต่อมาตัด
อ๋อ
ตัดมาเป็นท่อนๆนะครับผม
ครับ
ซื้อมาเป็นแบบตะกร้าตะกร้า
ครับ
อ่าซื้อมาแบบถูกๆก็ไม่แพงครับ <laughs> แล้วก็
ได้
แล้วมันก็ความหนาของมันจะ น้อยมาก
ใช่
จะบางจะบาง
แล้วมันมี
จะจะบางกว่านี้สองเท่า
อ๋อ
เดี๋ยวดูครับ
สุดยอดบางจริงครับ บางจริงไอ้ไอ้นั่นหนากว่า
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็ อ่าใน ในข้างในอ่ะ มันจะเป็นรอยฟัน
ใช่
รอยฟันมันทำให้อากาศอ่ะวิ่งเข้ามาฟึบ
มันสะดุด
ใช่สะดุดมันชน
มันมันจะไม่ลื่นเลยนะ
ใช่มันจะชนข้อต่อ
ครับ
มันจะชนข้อต่อ คือว่า อากาศมาไม่เต็มมาไม่ไว
ครับ
มันสะดุดพูดง่ายๆมันไม่ลื่นพูดง่ายๆภาษาวัยรุ่นก็ไม่ลื่นครับ
ใช่ใช่
ไม่ลื่นไม่ลื่นอ่าครับผมแล้วก็การใช้งานนานๆเข้า หนึ่ง มาเมื่อเมื่อเครื่องสั่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆรอยเชื่อมร้าวแตก
เรามีแน่นอน
แตก ครับแล้วถ้าแตกระหว่างทางนึกสภาพครับ กินข้าวลิง
ใช่ครับยิ่งใส่รถดีเซลหรือพวกชอบเดินหอบวิ่งไปไวครับ
ครับ <laughs> ผม ใช่ครับรถรถซิ่งนี่ไวครับ
ใช่
รถซิ่งนี่ไวมาก เพราะว่าพวกนี้คือต้องต้องคำนึงถึงว่า มันมีรอยต่อยังไงก็ต้องแตกยังไงก็ต้องร้าวมันมีแน่เพราะจากลูกค้าหลายๆท่านใส่ไปก็ร้าวแตก
ใช่ครับ ใช่ ใช่
ครับผมคือทางร้านอ่ะทำได้หมดแหละครับเลด เนียมฟันแต่มันไม่จบไม่แนะน
ใช่ ใช่มันสวยแป๊บเดียวใช่ไหมพี่
ำมันเป็นแบบรถที่แบบใส่ได้แต่โชว์แต่ใช้งานจริง มันไม่สมควรครับไม่แนะนำเลย
อ๋อครับ
เพราะรถผมเองผมก็ใช้แต่ผมใช้แบบนี้เพราะว่ารถผมเดินทางรถผมไม่ได้จอดแต่ร้านมันเดินทางทั่วประเทศ
ใช่ ใช่
ทั้งเร็วทั้งไม่เร็วมันทุกรูปแบบ
ใช่
เลยเลยเลยแนะนำแบบแบบเนี้ยถามว่าราคามันต่างกันไหมใช่ต่าง
ใช่
เหมือนไอ้นี่หกพันอันนี้ก็ต้องหมื่นสอง
ใช่
ต้นทุน ตัวนี้หรือราคาทั่วไปก็ขายคู่ละหกพัน
ครับ
อ่าอันนี้มันทำไม แพงกว่าเท่าตัวเพราะว่า ในเรื่องต้นทุน มันสูงกว่า
ครับ
เท่าตัวสูงกว่าตัวนี้
ครับ
อ่าสูงกว่าในเรื่องประสิทธิภาพ
อ่า
ความหนาเนียมเนียมในเมื่อมันหนากว่ามันก็ต้องแพงกว่า
ครับ
ตามต้นทุน
ใช่
และอีกอย่างอ่าความเสี่ยงในการเสียหายในการผลิต ตัวนี้ไม่มีเลย ตัดยังไงก็เชื่อมได้จะเอาทรงไหนก็ได้
ได้
ตรงไหนไม่ได้องศาตัดฟึบได้
ครับ
คือ การทำการผลิตความเสี่ยงไม่มี
ใช่ครับ
ไม่มีเลย คือคือยังไงก็ทำได้ยังไงก็ไม่ขาดทุนครับผมแต่ตัวนี้
ครับ
งานดัด ยิ่งแบบนี้นะ
ครับ
คือการดัดเนี่ย มันต้องใช้ช่างประสบการณ์สูง
ใช่ครับ
อย่างอย่างที่คนดัดเนี่ยคือเป็นน้าผมประสบการณ์
อ่า ครับ
สี่สิบปีทำตั้งแต่อายุสิบห้า สิบหก
จัดที่นี่เลยใช่ไหมพี่นะ
ดัดดัดที่นี่ครับผมอ่ามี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 หลักฐานครับ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปสาธิตให้ดูที่หลังนะครับเดี๋ยวเราให้ความรู้ก่อนนะครับผม
โอ้ ครับผมเนี่ยครับถามว่าองศาพวกนี้มันยากมาก ความร้อนต้องได้ อ่าการบิด การแบบน้ำหนักตัวในการบิด องศานะ คือมันต้องได้
ครับ
ความร้อนต้องได้แล้วต้องแบบต้องดูสี โหมันเป็นอะไรที่ยากมากครับ
ครับ
สมมุติมันผิดปุ๊บคือ
อ่า แตก
งานมันเป็นงาน handmade งานฝีมือครับผมเหมือนเหมือนเหมือนช่างตีมีดอะครับ มันไม่ใช่ง่ายๆ
แล้วแล้วที่สำคัญนะครับ ของอันนี้คือของรุ่นอะไรครับพี่
ตัวนี้ครับผมอ่าตัวนี้เป็นของ เอช วัน ครับ
เอช วัน นะครับ
เอ หนึ่ง
เอ หนึ่ง นะครับ
ตั้งแต่ปีศูนย์แปดถึงหนึ่งหนึ่ง
ครับ
ครับผมตัวนี้ครับ
เอาง่ายๆนะครับวันนี้ผมจะมาใส่รถทีมงานวาโปรดักชั่นครับหรือรถผมเองนะครับ
ครับ
เราจะใส่ให้ดูเลยนะผมก่อนใส่วิ่งกับใส่แล้วนะครับเราใส่จริงด้วยครับ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีให้ทดสอบครับผม
ใช่
มีทดสอบว่า ก่อนใส่กับหลังใส่รอบมาไวกว่าเดิมเท่าไหร่
เป็นยังไง ได้ครับ
ศูนย์ถึงร้อยต่างกันกี่วิ
ได้
แล้วการออกตัว ออกตัวดีกว่าเดิมหรือแย่กว่าเดิมครับผม
ใช่
ก็แต่แต่ในส่วนที่ว่า คือครั้งเดียวจบ
อ่าจุดนี้
ในเรื่องท่อยางเราจะใช้ของอ่า พี พี อาร์ ซี ครับผม
นี่ครับ
ครับงานนอกงาน
ราคา ราคาก็
งานนอกครับผม
ใช่
ทนทนบูทห้าสิบถึงหกสิบปอนด์
สบายมากใช่ไหม
มันเป็นของอ่าสนามแข่ง
ครับ
แต่เราเอามาใช้ในรถบ้าน เอช วัน ก็บูทเดิมๆ standard ก็ยี่สิบสาม
ครับ
ครับผมยังไงก็สบายอยู่แล้ว
ใช่
อ่าแล้วตัวนี้มันทนความร้อนร้อยกว่าองศาร้อยกว่า คือเปรียบเทียบกับทั่วๆไป อันนี้อันนั้นไม่กี่บาทครับ <laughs> อันนี้ไม่กี่บาท อ่าใช้ไม่นานแล้วครับเดี๋ยวก็เป็นไอไอตรงนี้เสร็จปุ๊บแตกงานงอกเลยระหว่างทาง
ครับ อันนี้คือเราพูดด้วยความเป็นจริงนะครับ
ใช่ครับอันนี้ความจริงคือคือผมผมเอามานำเสนอเนี่ยแล้วผมก็ใช้ด้วย
ใช่
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยโม้อะไรไม่ใช่ว่ารถผมก็ใช้แล้วผมคันนี้
เดี๋ยวผมจะให้ดูรถพี่กันด้วยนะครับ
อ่าครับผม
อ่าเดี๋ยว
รถรถรถผมใช้แบบไหนรถลูกค้าก็ต้องใช้แบบนั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้าเกิดมันไปเสียกลางทางเนี่ยสมมติลูกค้าขึ้นดอยอินทนนท์แล้วไปแตกผมงานงอกเลย
ใช่ครับ
ผมต้องวิ่งไปเปลี่ยนให้เขามันไม่คุ้มครับ เราต้องใช้ของที่แบบ มันจบเสียเงินครั้งเดียวและที่สำคัญ ถ้าไปเบิกศูนย์ ท่อยางก็ราคาพอๆกันหรือมากกว่านี้
ใช่
ซึ่งประกันปีนึงก็ไม่ใช่
โห
ไม่ถึง
ท่อยางศูนย์แข็งครับเส้น
ใช่ศูนย์เต็มที่ก็สามเดือนหกเดือนเต็มที่แล้วสุดๆอ่าครับแต่ตัวนี้
ใช่
เออใช้ตลอดชีวิตนะครับ
ใช่
<laughs> ตัวนี้ปีหนึ่ง
ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ
ครับผม
ผมมันคือผมจะพูดเลยว่าเป็นหนึ่งทางเลือกที่คนจะเลือกใช้แล้วแต่ความชอบนะครับแต่วันนี้ผมเอาสิ่งที่ดีมาให้รับชมนะครับผมว่าเพราะว่าเราก็จะใช้เองอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับ
ครับ
คุณอยากได้ของดีใส่รถไหมคุณอยากเสียตังค์หลายรอบไหมเดี๋ยวผมจะพาไปทดสอบนะครับผมวันนี้นะครับ
ครับ ครับครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูรถพี่กันนะครับผมว่าเขาใส่จริงไหม
ครับผม
โอเคครับ
เดี๋ยวมาดูครับผม ทางร้านก็ไม่มีอะไรครับรถคันนี้ไม่ได้ remap ครับผม เดิมๆเลย
นี่ครับ
ก็จะมีแต่ว่า ท่ออินเตอร์ดัดทรายครับผม
อ๋อเนี่ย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 
ส่วนนี้ครับผม
นี่ไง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 
อ่าแต่อันนี้ผมพันไว้เท่ๆครับผมวัยรุ่นนะครับ
อ๋อเพื่อความสวยงามนะครับ
อ่าพันไว้เฉยๆดูให้มันแบบพันให้มันแบบยังไงให้ไม่เหมือนชาวบ้านแค่นั้นเอง
ใช่ นี่เขาก็ก็นี่ก็มีของแต่งอยู่นะครับ
อ่าแล้วอ่ากรองอากาศผมใช้ บี เอ็ม ซี เอ้ยของอ่ากับ เค เอ็น เค เอ็น
อ๋อ
ผมจะใช้สองยี่ห้อนี้
นี่ฮะนี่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 
ครับผม
นี่ครับใส่ที่นี่เลยครับ
ส่วน อ่าส่วนส่วนท่อกลางท่อท่อกรองนี่จะเป็นท่อกรองสูตรอินเทเกอร์
อ๋อ
อ่าถ้าในสายเบนซินจะรู้ดีว่าพวกนี้เขาจะมีแบบให้พักอากาศเพื่อให้ใบหน้าเทอร์โบมันทำงานน้อยครับผมคือมันมีมีอากาศแล้วกดปุ๊บอะอากาศมันพออ่าครับผมถ้าเป็นท่อกรองเดิมๆอะมันไม่มีที่พักอากาศ
ครับ ครับ ใช่ครับ
แต่ตัวนี้มันเป็นแบบการแบบทำขึ้นมา
นี่
อ่าจากประสบการณ์ช่างที่เขาผ่านมาเยอะครับผมแต่มันก็ได้ผลครับผม
อ่าเนี่ย รถพี่แกไม่ได้ remap ด้วยใช่ใช่ไหมครับ
ไม่ครับ
โอ้โหนี่รถผม remap ยังไม่แต่งขนาดนี้เลยนะดูห้องเครื่องก่อน
ครับผม ครับ
รถผมยังท่อเดิมอยู่เลยนะครับ
อ่า อ่าตัวนี้ก็มีท่อดัดทรายครับผมก็นะท่อยางสายรัดก็ใช้อย่างเหมือนเหมือนเหมือนที่ลูกค้าใช้ครับผม
นี่ นี่ไง นะครับใช้ใช้จริงนะครับผมนี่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 ครับ
ใช่ อ่า ลูก
นี่ใช้ใช้จริงนะครับ
ผมใช้ยังไงลูกค้าใช้แบบนั้นครับ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาให้ดูรถผมนะรถพี่เขา
ครับ
ไปขนาดนี้เดี๋ยวดูรถผมนะเดิมทั้งคันนะครับ
ครับ
ยกเว้น remap อย่างเดียวเองครับผมอ่ะเดี๋ยวครับมาอยู่ที่รถผมแล้ว
<laughs> ครับ
ดูดิครับเมื่อกี้ของแต่งเต็มครับนี่รถผมไม่มีอะไรเลยนะท่ออินเตอร์ท่อแทนท่อเดิมกองเดิมนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับผมนี่เรื่องจริงนะครับเดิมๆเลยนี่นะครับไม่มีเลยนอกยกเว้นแค่
ครับครับ
remap ไอ้ที่ค้ำโช้คก็ไม่มีครับผมยังไม่ได้ใส่เลยเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาใส่ของแต่งทางร้านนี้นะก็คือท่อแทนอินเตอร์แต่งนะครับ
ครับ ครับ อ่าท่อท่ออินเตอร์แต่งท่อดัดทรายครับผมเดี๋ยว
ใช่ เดี๋ยวมาดูความแตกต่างเลยครับผม
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจะให้ดูว่า รถคันนี้เดิมๆเป็นท่อยางท่อยางซ้ายขวา
ใช่ ท่อยางคู่ตัวครับเก่าๆด้วยครับนี่เก่าๆด้วย
อ่าอ่าครับ ซ้ายขวาเดี๋ยวไปทดสอบดีด้วยว่า
ใช่
ศูนย์ถึงร้อยกี่วินาทีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับเวลาไปเลยเดี๋ยวจับเวลา
ครับ ครับแล้วมีข้างนี้ที่ผมเปลี่ยนใหม่ก็คือเปลี่ยนของศูนย์มาครับโดนไปหลายตังค์อยู่แต่ก็เป็นท่อยางอยู่ดีนะครับ
อ่า อ่า ครับตัวนี้ตัวนี้ทราบมาสี่พันห้าครับ
ใช่ครับ
สี่พันห้าไม่ไม่มีรถแม้แต่สลึงเดียวครับผม
ใช่ก็คือผมจะบอกก่อนว่าคลิปนี้ผมตั้งใจทำนะครับคือทำเพื่อให้คนดูความแตกต่างและอย่างหนึ่งเราใส่รถฮุนไดจริงๆนะครับไม่ใช่ของเล่นและอย่างหนึ่งเราต้องเอาของดีใส่รถสิครับใครไม่มีใครเอาของไม่ดีใส่รถหรอกจริงไหมครับผม
อืมมันมันใช่ครับผมว่าเราต้องทำคิดถึงว่าของถูกของดีในโลกใบนี้ไม่มีครับ
ใช่
เพราะผมเองผมผมก็แต่งรถมาก็หลายแสนครับแต่งทุกคันรถไม่มีไม่แต่งครับแต่งคันละหลักแสนขึ้นทุกคันแต่งเพื่ออะไรครับเพื่อรู้เพื่อทดสอบเพื่อทดลองเพื่อบอกกับน้องๆเพื่อนๆพี่ๆเป็นการที่แบบแนะนำเขาเพื่อเขาไม่จะได้ไม่หลงทาง
อ่าเห็นไหม ครับ
นะเสียเงินครั้งเดียวจบแต่อันนี้ผมก็ไม่ได้พูดให้ให้เชื่อ
ครับ ใช่
ทุกอย่างมีให้พิสูจน์ครับผมของทุกอย่างต้องมีต้องพิสูจน์ครับอย่าเพิ่งเชื่อ
ใช่ครับ ครับ ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันครับผม
ใช่เดี๋ยวเราไปลองวิ่งกันก่อนครับสองคันนี้ครับเรามีอะไรแตกต่างกันไหม
ได้ได้ครับ ได้ครับได้
เราตั้งออโต้ไว้เลยนะครับผมเราไม่ยุ่งกับมันเลยนะครับเราก็มาดูรถที่รถผมก่อนดีกว่าไอ้ที่เป็นห้องเครื่องเดิมๆแล้วก็ยังไม่ได้ใส่ท่อแทนอินเตอร์นะครับท่อแต่งนะครับผมแล้วก็ยังคือมีแค่ remap นะครับ
ครับ
อย่างเดียวครับไม่มีกองแต่งด้วย
ครับ
เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับก่อนใส่จะเป็นยังไงนะครับหลังใส่จะเป็นยังไงเดี๋ยวตอนนี้รถเยอะครับอ่าเดี๋ยวเราลองลองลองนะครับผมเป็นสังเกตนะครับโอเคครับครบร้อยแล้ว
ครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวยูเทิร์นหน้าเลยครับผมได้
ยกครับ ครับก็ให้ดูกันคือลองก่อนใส่ครับผมเพราะว่ามันต้องมีความแตกต่างแน่นอนครับ
ครับ
ถ้าไม่แตกต่างผมก็คงไม่มาใส่แน่นะครับ
ครับผม
ไปเดี๋ยวเราตัดภาพไปดูที่ รถอีกคันหนึ่งเลยนะครับผมอีกคันหนึ่งใส่แล้วแล้วก็ มีกองเรียบร้อยแล้วมีค้ำแล้วการสมรรถนะรถจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปลอง
ครับผมหลังจากที่เราไปลองมานะครับผมก็ รถผมมีอาการอืดอยู่ครับแล้วก็อย่างหนึ่งหน่วงครับมีขนาด remap มายังมีอาการหน่วงนะครับตอนนี้พี่เขากำลังจัดเปลี่ยนครับเอาอันนี้นะครับนี่ของทางร้านนะครับเนี่ย นี่ ดัดทรายครับงานดัดทรายสวยๆนะครับผมนี่ ต้องบอกต้องเน้นย้ำครับสวยๆของ Hyundai เอช วัน นะครับปีผมพอดีเลยนะครับผมนี่แล้วก็ ท่อ อย่างดีครับ ทนแรงบูทได้สูงหน่อยครับผมก็เดี๋ยวเรากำลังจะใส่นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการใส่นะการถอดมาเดี๋ยวไปดูท่อยางเดิมอันเก่าผมจะ มีการอากาศสีเป็นยังไงหรือจะเละเทะขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูครับผม
เหมือนเดิมครับมีแค่อุดอี
นะครับให้พี่เขาถอดก่อนนะครับ
จีอาร์นะครับผมนี่แล้วก็ นอกนั้นก็เป็นของเดิมหมดเลยครับเดิมทั้งแท่งครับนะคำเคิมก็ไม่มีครับ นี่ครับเดี๋ยวก็ให้เขาถอดไปก่อนนะครับ ถอดดูให้เรียบร้อยครับใช้เวลาถอดก็สักครู่นะครับ สักพักหนึ่งนะครับผม เอาละครับผมหลังจากที่เราไปดู insert ก็ก็แก๊กไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เรียบร้อยครับตอนนี้กำลังประกอบครับ ประกอบข้างนู้นอยู่นะครับผมข้างนี้ น่าจะใส่แล้วครับผมนี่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 เห็นไหมครับนี่ใส่เข้าไปแล้วนะครับนี่ นี่ครับใส่ไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวใส่เสร็จเดี๋ยวเราลองไปเหยียบดูครับ อัตราเร่งจะเป็นยังไงขึ้นครับ เดี๋ยวเราลองไปดูครับขออีกสักพักหนึ่งครับผม กำลังประกอบอยู่นะครับผม ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งครับเพราะว่า ค่อนข้างที่ต้องเป็นงานละเอียดอ่อนนะครับผม นี่ครับกำลังประกอบใส่อยู่นะครับผม นี่ ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันครับเพราะว่า รีบไม่ได้ครับเดี๋ยวของชำรุดนะครับเสียหายครับ ต้องละเอียดอ่อนช่างเขาบอกนะครับผม
นี่ครับผมว่าด้วยเรื่องกรองอากาศครับหลังจากใส่ท่ออินเตอร์แต่งไปแล้วนะครับนี่
อ่ะเดี๋ยวเราไปรอติดตามชมนะครับ
นี่ดูกรองผมก่อนนะรถที่ remap พระเจ้าช่วยนี่คือนี่คือกรองเดิมนะครับ นี่ครับสดๆครับดูครับไปฝุ่นใบเลยเต็มเลยครับพี่น้องครับโอ้โห นี่ครับ นี่ครับ แล้วทางร้านก็ยังมีกรองแต่งขายนะครับนี่นี่ยี่ห้อนี้เลยครับของนอกครับนี่ นี่นะครับ เป็นไงเดี๋ยวเราจะพาไปลองครับเดี๋ยวเราจะใส่ลองเลยครับผม ผมว่าต่างกันเห็นเห็นนะนี่ดูตะข่ายเห็นไหม มีตะข่ายกันและใช้งานได้ยาวๆครับ นี่ดูครับอืดูดินี่คุณดูเปรียบเทียบเลย ต่างกันฟ้ากับเหวนะครับผมดูดิ พระเจ้าช่วยถึงว่าวิ่งไม่ออกครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลองกันดูดีกว่าครับ เดี๋ยวให้พี่เขาใส่ก่อนครับผมเขาช่วยกันเลยครับผมนี่เข้าไปสองคนแล้วครับผมนี่ดู
เจ้าของร้านน้ากระหลาน
ครับ โหมาร้านนี้คุณจะได้ความจริงใจนะผมบอกเลย คุณจะได้ความจริงใจกลับไปนะครับคุณต้องมาสัมผัสนะครับผมไม่ใช่ว่าแค่มาซื้อของอย่างเดียวนะ คุณต้องมาสัมผัสด้วยตัวก่อนถ้าคุณเอาใจมาหาเขา บอกอาการรถเขาด้วยใจหรือเกี่ยวกับท่อแล้วคุณก็จะได้ใจเขากลับไปครับ วันนี้เราก็ให้ดูสองแง่สองง่ามสองมุมนะครับผมเนี่ยครับ นี่ ผมบอกเลยว่า การมีน้ำใจเป็นลาภอันประเสริฐเดี๋ยวเราจะไปทดลองรถต่อนะครับผม เดี๋ยวขอตั้งลำครับรถรถมาครับผม โอ้โห ฟ้ากระเหวพี่น้อง โอ้โห ฟ้ากระเหวเลยครับผม แตกต่างอย่างสิ้นเชิงครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองให้ดูใหม่ทีนะครับผมอันนี้เป็นการทดทดสอบนะครับผมต้องขอบอกนะครับตอนทดสอบ นะครับผม ครับไม่เกินร้อยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปลองให้ดูอีกทีครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเราฟังพี่เก็บพูดนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกต่อครับศูนย์ถึงร้อยนะครับผม อันนี้ย้ำนะครับเราทดลองในการท่ออินเตอร์ดัดทรายนะผมไม่มีรอยคลอดนะครับผมแล้วก็ทดสอบใส่กองแต่งนอกครับที่พี่เขาขายอยู่ก็เดี๋ยวเราไปรับชมอีกทีนะครับผมเนี่ยอ่ะศูนย์ถึงร้อยนะ
กองกองก็มีหลายหลายตัวเลือกครับ ดัตต้า บี เอ็ม ซี แล้วก็ เค เอ็น ครับผม
ได้เห็นไหมครับ
อ่ามีสามสามแบรนด์นะครับก็ราคาก็ตามเนื้อผ้าครับผม
อันนี้ผมเข้าออโต้เลยนะครับผมไม่เล่นเกียร์เลยนะเฮ้ยรถรถใช้งานครับรถตู้ H H H วันนะครับผมโอ้โห สุดยอดครับ
รอบฟาด
โอ้โหเป็นไงครับต้องเบรกครับต้องเบรกครับรถมาครับ เบรกก่อนครับพี่น้องโอ้โหครับต่างกันลิบลิ่วเลยครับ
คือจุดนี้มันจะได้การเร่งแซง
โอ้โห สุดยอดเลย
แซงขาดเขาเรียกแซงขาด
สุดยอดมากครับ อื
คือมาตามเท้าอ่ะนะ
ใช่ครับ
ตามเท้า มันไม่รอรอบ
ใช่ครับ
อ่าเออครับผม
อันนี้คือมันไม่ไม่ใช่รถซิ่งนะครับต้องขอบอกก่อนนี่คือรถ เอช วัน นะครับเจ็ดที่นั่งนะครับผมหนักๆนะครับผม ผมจะบอกก่อนนะครับ
สองตันครับสองตันสองไง
หนักๆดีครับเหยียบปุ๊บโอ้โหลื่นปื๊ดครับ
ขึ้นปื๊ด
นี่ครับขึ้นปื๊ดเลยครับทันตาเห็นเลยครับผม อัน
คือข้อดีมันได้การเร่งแซงขาดอ่ะแซงขาดไม่รอรอบ
ใช่ครับ สำหรับใครที่อยากมาสัมผัสก็เน้นย้ำไปทาง เอช วัน Hyundai นะผมก็มาได้หรือจะเป็นยี่ห้ออื่นครับทุกยี่ห้อมาได้หมดครับ
ยี่ห้ออื่นถ้าเป็นรถอินเตอร์ไอ้รถเทอร์โบเบนซินดีเซลเหมือนกันครับผมได้หมดมันจะแบบนี้เลย
โอ้โหสุดยอดครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราตัดภาพไปที่ร้านครับสุดยอดมากทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้นะครับเดี๋ยว แรงมากนะครับอัตราเร่ง แตกต่างกันสิ้นเชิงครับท่อ ท่อแทนแค่แต่งดัดทรายนะครับผมแล้วก็กอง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 แต่งนะครับผมจากทางร้านนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปลองรถพี่เขาอีกคันหนึ่งนะครับนี่อันนี้รถจากทางร้านเลยนะครับคันนี้ไม่ได้ remap นะครับแต่ว่าทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับของแต่งที่ผมพูดพูดมาเมื่อกี้นี้นะครับเดี๋ยวลองไปลองฮุนได เอช วัน ตัวไหนพี่
อ่าอ่าตัวปีสิบแปดครับ
ปีสิบแปดนะครับ
อ่าครับผม
ใส่ท่อแทนแคท
อ่ามีมีท่ออินเตอร์ดัดทรายมีกรองอากาศ เค เอ็น แล้วก็พักสูตรแทนแคทสามอย่าง
อ่ะ เดี๋ยวเราให้ฟังเสียงก่อนนะครับ โอ้โหเสียงมาครับ บอกเลยครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูนะครับคันนี้ไม่ได้ remap ใช่ไหมพี่
อ่าไม่ไม่ได้แบบเดิมๆครับเดิมๆหน้า
อ่ะเดี๋ยวไปดู ทำหน้าลองไปดูครับ
กับอ่ายูริเทนเราสปริงหลังกันโคลง
อ๋อ
อ่าครับผมเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ให้ลูกค้าลองขับเลยว่ารถรถช่างรถที่ร้านมันทำอะไรบ้าง
ได้ครับได้
ดูในส่วนอัตราเร่งหรือช่วงล่างเหรอรถผมโช้คเดิมๆนะครับ ไม่มีไม่มีโช้คเทพ
อ๋อ
โช้คเทพไม่มี
อ๋อ
ครับผมมีแต่มีแต่โช้คแบบธรรมดาโช้คเดิมๆครับผม
ครับ โอเคครับไปครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูรถที่ร้านนะครับเดี๋ยวผมขอเปิดไฟหน้าก่อนนะโอเค
ผมเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นะครับ ช่วงล่างเดิมๆมีแค่
อ่าพักสูตรแทนแคส อ่าแล้วก็ถ้อยเดดัดทรายแล้วก็กออากาศ เค เอ็น ครับสามอย่างครับ
สามอย่างนะครับ
ครับผม
สามอย่างนี้นะครับยังไม่ได้ remap นะครับ
อ่าแล้วในส่วนช่วงล่างก็จะเป็นว่า
อ่ะ
คำหน้ายูต้าแล้วก็ ยูเทนกันโคลงหลังครับผมแค่นั้นเองไม่มีอะไร
อ่า เดี๋ยวเรามาลองนะครับศูนย์ถึงร้อยนะครับผมว่าต่างกับผมรถผมแน่นอนครับ
ไม่น่า
โอ้โห โอ้โห ต่างกันลิบเลยครับพี่น้อง พี่น้อง
ไม่ได้ remap นะครับเดิม
พี่ โอ้โห พี่ทำไมแรงกว่ารถผมอีกอะ บ้าดิโท ฟรีเลยอะ เฮ้ย
เดี๋ยวออกดู
สุดยอดเลยพี่
ครับผมเจ็ดอ่า ชุดเนี้ยมาเพิ่มสิบห้าตัวครับ
โอ้โห
หลังจากไปขึ้น dyno test กับ dyno jet ของอเมริกานะเพิ่งเป็น dyno ที่แบบมาตรฐานที่สุดแล้วแม่นยำที่สุด
ผมบอกเลยครับรถผมอ่ะยังมีเกียร์วืดนะครับ
ครับผม
มีเกียร์วืดนะครับเมื่อกี้นะไม่ฟงไม่ฝัดนะครับผม โอ้โหพี่น้องครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองให้ดูอีกอีกทีครับผมติ๊บเลยครับ
นี่ครับเดี๋ยวตัดกล้องไปตอนเลี้ยวหลัง
ตอนเลี้ยวไม่ไม่โค้งเลยครับ
หลังหลังโค้งไหมครับ
ไม่โค้งครับรถผมโอนเอนะครับขนาดรถผมชกหลังมูรูทูบนะครับ
อ่าครับ อ่าครับผมอันนี้อันนี้โช้คเดิมครับ
โอ้โหเนี่ยเดี๋ยวเราใส่ดูครับถ่ายใส่ดู
อ่าสลับกันปลาได้ครับสบายสบาย
ดูดิดูไม่มีโครงเคงครับพี่น้องครับ
ครับ
เออเฮ้ย
คือเราทำเนี่ยใช้แบบทำแบบเนี้ยใช้ได้ ยาวๆครับ ยาวๆยาวๆใช้ได้ยาว
โอ้สุดยอดเลยพี่ โอ้ใช่เหรอพี่
ๆเออใช้ได้
มันเหมือนมันเบากว่าด้วยนะ
ใช่
โอ้
นี่ไงแค่นี้เองครับ แค่นี้เองแล้วการทำแบบนี้เราลองรับลองลองรับการ remap ได้ ถ้าเราจะเอาม้ากี่ตัวเราก็อ่ะขยับไปนิดนึง
ผมบอกเลยนะ
ครับผม
ใครยังขนาดไม่ทำตอนเนี้ย พี่ยังแรงกว่าของผมแล้วแล้วถ้าพี่ไป remap จะขนาดไหน
remap remap อ่าผมก็ต้องอัพใบหน้า billet อ่าขยายปากเทอร์โบนะแล้วก็ต้องไปอัปเกรดหัวฉีดด้วย
สุดยอดเลยครับ
เพื่อเพื่อเพิ่มน้ำมันเข้าไป
สุดยอดเลยครับ
เพราะเพราะเพราะหัวฉีดเดิมมันไม่รองรับ
สำหรับคนที่ไม่เชื่อผมนะลองมาทดสอบขับได้ครับ
ครับผม ครับมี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 ให้ทดสอบครับผมมี
มีให้ทดสอบได้ครับหรืออยากให้ผมเอารถผมมาทดสอบกับรถพี่เขาเนี่ยต่างกันเลยครับ
ครับ
รถผม remap แล้วสู้ไม่ได้เลยผมบอกเลยเอ้า ต่างกันลิบเลยครับเรื่องช่วงล่างโอ้โหสุดยอดจริงครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเรียนรถ
รถเดิมครับรถเดิม
สุดยอดมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
รถเดิมๆครับ ไม่ได้ remap อะไร
อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูใหม่นะครับนี่ศูนย์ถึงร้อยนะครับ ดูนะครับผม โอ้โหนี่ครับท่อครับ เสียงท่อโอ้โหไหมครับ โอ้โห เรื่องจริงครับช่วงล่างไม่มีโอนเอเลยครับผม
นี่ครับโชคเดิมครับ
โอ้โหสุดยอดครับ ยกนิ้วให้เลยครับคันนี้ สมก็เป็นรถร้านจริงๆครับ
ครับผมมีมีอะไรปรึกษาได้ครับผมปรึกษาสอบถาม อ่า
ที่เพจที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับที่เพจร้าน
อ่าครับผม ครับผม
N เจริญเทอร์โบแล้วก็เพจพี่เขาอีกเพจหนึ่งนะครับ
บอก บอกความรู้แบบไม่กักครับผมไม่กักวิชาครับผม เพราะวิชาจับตัวไม่ได้เราจับต้องไม่ได้อยู่แล้วครับผมมันกักกันไม่ได้ครับ
ใช่ครับ
อยากรู้อะไร เดี๋ยวจะแจ้งไปตามที่รู้ครับผม ถ้าถ้าอันไหนไม่รู้ก็ไม่พูดครับไม่จำเป็นจะต้องซื้อขายก็คุยกันได้
ได้
ไม่จำเป็นจะต้องมาเป็นลูกค้ากันไม่ไม่จำเป็น
เดี๋ยวเราจะลองให้ดูอีกรอบนะครับก่อนถึงร้านนะครับ
ครับ ไม่มีเยอะนะครับ
นี่นะครับเดี๋ยวเราขอไปกลับรถก่อนนะครับผม
เข้าไปออกไปจบเลย จบทุกอย่างจบ
นี่นะครับดูครับเดี๋ยวครับ
ถ้าเกิดเราไปสมมติเราไปทำท่อกออากาศยังเดิม ไอ้นั้นไม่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 จบแน่ปลายไม่ปลายหาย <laughs> ปลายหาย
ยอดสิยอดเลย
นั่นแหละ
อันนี้เรามาลองให้ได้เห็นเลยนะครับผมไม่ได้เมคไม่ได้เฟกไม่ได้จัดฉากนะครับผมนี่รถเจ้าของร้านนะครับบอกก่อน นะครับผม เดี๋ยวให้ดูครับ ของดีต้องบอกต่อพี่น้อง
ครับทดสอบได้ทดสอบได้
เดี๋ยวเราทดสอบดูให้นี่ครับศูนย์ถึงร้อยนะครับนี่ตั้งตัวเหยียบครับ โอ้โห ลืมเลยว่านึกว่าไม่ใช่รถฮุนไดครับผม บอกเลยพี่น้อง ตัวจริงเสียงจริงครับ มีอะไรปรึกษาครับผมนี่ร้าน N เจริญเทอร์โบครับอ่างทองนะผม
ครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราไปปิดคลิปข้างล่างนะครับผมเดี๋ยวจะ ปิดคลิปให้พี่เขาปิดคลิปอีกทีนะครับผมเป็นเกร็ดความรู้ที่บางคนไม่รู้ใช่ไหมครับ
มีอะไรปรึกษาสอบถามได้ตลอดครับยินดีให้คำปรึกษาให้ความรู้
เดี๋ยวผมเอาเลยครับเลยครับโทษทีครับ <laughs> เลยแล้วแล้ว
คือคือร้านนี้ไม่ไม่กักวิชาไม่ห่วงความรู้ครับ ครับผม อ่าน้องน้องใหม่ที่แบบเพิ่งได้มาหรือมาแบบประสบการณ์ชั่วโมงบินน้อยปรึกษาได้ ผมไม่เก่งหรอกแต่ว่ารู้ครับผม ไม่เก่งแต่รู้
ต้องมาสัมผัสแล้วครับต้องมาสัมผัสร้านพี่แกนะครับ
ครับผม ครับ ต้องมาต้องมาครับผมมาทดสอบได้ครับมาทดสอบได้ มีมีให้ทดสอบมีให้พิสูจน์ครับผม อ่าอย่าเพิ่งเชื่อนะสิบสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นครับผมอ่า
ใช่ครับใช่
อ่าสิบตาเห็นก็ยังไม่เข้ามาเลยสัมผัสเองนะ จุดนี้ต้องต้องมาครับผมต้องมาครับ
ครับผม งั้นเดี๋ยวเราลงไปปิดคลิปข้างล่างนะครับผมเดี๋ยวผมกลับรถก่อน
ที่เราใส่ไปเมื่อกี้นะครับแตกต่างกันสิ้นเชิงครับนี่ครับอันนี้คือกองเดิมนะครับ เดี๋ยวเราใส่กองเดิมก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมี อี พี ตัดถัดไปนะครับ เราจะมาใส่ ท่อ แทนแคทใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
ท่อแทนแคทเดี๋ยวผมจะให้ดูท่อแทนแคทเป็นเป็นยังไงครับ
กับกองอากาศอ่า
ใช่ เดี๋ยวให้ดูท่อแทนแคทนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับผม
หน้าแปลนได้เลยครับหน้าแปลน
อ๋อนี่ครับนี่ครับท่อแทนแคทนะครับผมนี่
อ่า
สำหรับท่อแทนแคทนะครับ จะเจอกันใน อี พี ถัดไปนะครับผม ท่อแทนแคทกับ
ภายในครับภายในดู
นี่ครับโอ้โหดูภายในครับนี่ มีไส้ครับมีไส้แล้วก็ ใส่หน้าแปลนได้เลยนะครับผมสำหรับ เอช วัน นะครับผมฮุนไดนะครับผม ใส่ได้เลยครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ถัดไปนะครับผมท่อกับกรองอากาศแต่งนะครับผมก็จะทำสัก สอง อี พี ครับจนกว่ารถจะแรงเท่าพี่เขานะครับ <laughs> รถนี้แบบสู้ไม่ได้ครับผม จ่อยเลยครับผมนี่เดี๋ยวจะใส่กรองเดิมไปลองครับ ที่รู้สู้ไม่ได้ครับ เกิดอาการคลาดเล่นขึ้นมาดี <laughs> โอเคครับเดี๋ยวให้พี่เขาใส่ก่อนครับผมเดี๋ยวเราเราไปลองกันใหม่ ครับผมก็สำหรับตอนนี้ก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับไม่เกิดผิดพลาดครับผมก็เลยมาพากทับให้ชมนะครับผมก็ขอขอบคุณร้าน N เจริญเทอร์โบมากครับผมที่สนับสนุน ให้ท่ออินเตอร์แต่งนะผมอย่างเป็นทางการนะผมแล้ว ผมก็ได้ไปทำรถกับร้านน้ามาครั้งแรกก็ประทับใจครับครั้งสองก็ประทับใจมากวันนี้ก็เลยมานำเสนอสิ่งที่ดีนะครับผมอีกด้านหนึ่งของอาชีพนะก็คือ งานท่อรถหรืออินเตอร์นะครับผมก็ใครอยากจะเข้ามาตกแต่งเกี่ยวกับท่ออินเตอร์หรือเดินกองเปลือยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ header ต่างๆนะครับผมก็เข้ามาคุยกับนายเอ็นได้นะครับผมก็ คือถ้าคุณเข้ามาด้วยความจริงใจ คุณก็จะได้ความจริงใจกับจากเจ้าของร้านกลับไปครับเพราะว่าประสบการณ์งานแกประมาณไม่ต่ำกว่าสามสิบปีครับผม แล้วก็ มันได้ความประทับใจครับมันได้มากกว่าลูกค้ากับ คนขายมากกว่าครับมันได้มากกว่านั้นครับคือความจริงใจและอย่างหนึ่ง รู้สึกประทับใจครับคุณต้องมาสัมผัสเองครับร้าน N เจริญเทอร์โบนะผมอยู่ที่อ่างทองนะครับผมในฐานะผมเป็นตัวแทนวาวาโปรดักชั่นก็ขอขอบคุณนะครับผมได้คือเขาเห็นผม เดินทางไกลครับรถผมเอาไว้ไปถ่ายคลิปหรือ รับส่งทีมงานเดินทางไกลไป ต่างทั่วประเทศไทยก็คืออยากให้มันแบบ ไปแบบเออให้ปลอดภัยและอย่างหนึ่งอุปกรณ์อะไรที่ มันไม่ดีก็เปลี่ยนให้มันดีซะครับผมก็เช่นท่ออินเตอร์แต่งนะครับอย่างที่ได้อธิบายไปนะครับผมก็ขอขอบคุณ คุณน้าเอ็นเทอร์โบกับพี่ ทั้งสองมากเลยนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ ก็ มาให้รับชมเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวรถคันนี้จะมี อี พี อีกสอง อี พี ครับสำหรับการใส่ท่อและการ remap ถ้าใครอยากชมก็กดหัวใจเข้ามาครับแล้วก็ติดตามกันนะครับผมจะได้ไม่พลาดนะครับผมสำหรับร้าน N Turbo เรามีอีกหลาย อี พี ครับ สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับขอบคุณมากครับและใครอยากจะติดตาม สอบถาม ลิงก์ร้านนี้นะครับผมจะทิ้งไว้ให้ใต้ YouTube นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับผม